หลวงพ่ออีมีความรู้ในการใช้ยาแผนโบราณรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีเวทมนต์คาถาเสกเป่าวัตถุมงคล เป็นเมตตามหานิยม ชิ้นเบ้อเร่อเลยเนี่ยมาอุดหนุนได้เลย
อยู่ตรงปาก
ที่สัตหีบ
บอกว่าตรงปากทางไอ้ทาง
ปากทางเข้าวัดสัตหีบนะจ๊ะ สวัสดีจ้าวันนี้จะชวนมาเที่ยววัดหลวงพ่ออีสัตหีบ เข้ามาด้านในวัดเป็นวัดที่กว้างใหญ่เลยนะศาลาหลวงพ่ออี ด้านประตูวัดก็จะมีร้านขายอาหาร ตามสั่งเยอะแยะเครื่องดื่ม นี่เราเข้าไปไหว้ หลวงพ่ออีก่อน เข้ามาในโบสถ์ก็ควรจะต้อง กราบ ซื้อดอกไม้ธูปเทียน ขึ้นไปไหว้หลวงพ่ออีก่อนนะ บรรยากาศภายใน วัดหลวงพ่ออีเติมน้ำมันตะเกียง มีบริเวณวัด ก็จะมี ทำบุญทำทาน ไปดูด้านในสิ วัดหลวงพ่ออี สามเณรภูลาภ นี่เป็นที่รับสังฆทาน สามเณรภูลาภ เปิด 7 โมงเช้าปิด 4 โมงครึ่ง วัดหลวงพ่ออี วิหารหลวงพ่ออี ด้านบน เข้ามาก็จะเป็นที่ให้บูชา พระ หลวงพ่ออีรุ่นบูรณะโบสถ์ บูชารูปเหรียญรับเงินสด บูชาวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ พระดัง ใน อำเภอสัตหีบนะ วัดหลวงพ่ออี ไปดูด้านใน แด่หลวงพ่ออี อธิษฐานขอพร พระประธาน พระประธาน สวยงาม บริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะเป็น พระประจำวันเกิด พระนาคปก วันเสาร์ ศุกร์เสาร์พระราหู เสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ก็ร่วมบริจาค ซื้อโลงศพ เหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รุ่นแรกเลย เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกเลย อันนี้ก็ทำบุญลงศพ อันนี้เป็นรูป หล่อหลวงพ่ออี รูปหล่อหลวงพ่ออี บริเวณวัดพระประธาน ไปดูสิรอบๆโบสถ์ อันนี้ด้านหลังองค์พระประธาน สวยงาม มีคนมากันเยอะเลยนะเนี่ยเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา แปะทอง ด้านนี้ก็จะเป็น บูชาวัตถุมงคล ของเจดีย์ พระเจ้าตากสินมหาราช เชิญชมพิพิธภัณฑ์หลวงพ่ออีอ๋อ พิพิธภัณฑ์หลวงพ่ออีอยู่นี่ สวยงาม น้ำมนต์ โรคภัยไข้เจ็บ ออกจากวิหารหลวงพ่ออี๋มาก็จะมี บาตรน้ำมนต์นะ ใครรักษาโรคภัยไข้เจ็บ แล้วเราก็จะขึ้นไปที่วิหาร เจดีย์ พิพิธภัณฑ์ หลวงพ่ออี๋และบูชา รอยพระพุทธบาท ไป เจดีย์100 ปีหลวงพ่ออี รอยพระพุทธบาท อันนี้เป็น พิพิธภัณฑ์ หลวงพ่ออี รูปเหมือนหลวงพ่ออี สวยงามอันนี้ประวัติโดยสังเขปพระครูวรเวทมุนีหลวงพ่ออีพุทธสโล อดีตเจ้าวาดวัดสัตหีบรูปที่หนึ่ง เกิดเมื่อ อะไรอะ11 ปีฉลู 2408 อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2432 สร้างวัดสัตหีบเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปีพ.ศ. 2442 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลสัตหีบ ปี 2467 เจ้าคณะอำเภอสัตหีบและเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูปี 2484 สัญญาบัตรที่พระครูวรเวทมุนี หลวงพ่ออีมีความรู้ในการใช้ยาแผนโบราณรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีเวทมนต์คาถาเสกเป่าวัตถุมงคล เป็นเมตตามหานิยม 20 กันยา 2489 มรณภาพด้วยอิริยาบถนั่ง ขัดสมาธิตรงกับวัน อะไรอะ10 ปีจอเวลา สองทุ่มครึ่ง รวมสิริอายุ 82 ปี แรม 10 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี เป็นวันทำบุญคล้ายวันมรณภาพของท่าน นอกจากนี้ท่านยังใช้วิชาอาคมที่ศึกษาและฝึกฝนมาจนแข็งแกร่ง จัดสร้างและปลุกเสกเครื่องรางของขลังอย่างผ้ายันเสื้อยันปลัดขิก ออกแจกจ่ายแก่ศิษยานุศิษย์ทุกอย่างเป็นที่เลื่องลือในคุณวิเศษมาจนถึงทุกวันนี้ แม้หลวงพ่ออีจะมรณภาพไปนานหลายสิบปีแล้วก็ตาม แต่ศรัทธาในตัวท่านก็ไม่เสื่อมคลาย ทางวัดได้ จากการจัดงานบุญแต่ละครั้งที่วัดสัตหีบ มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบนมัสการรูปเหมือนของท่าน ยิ่งสำหรับชาวหัวเมืองตะวันออกแล้วยังรำลึกอยู่เสมอว่าท่านยังเป็นมิ่งขวัญทางจิตใจทั้งโดยอภิญญาและโดยธรรม หลวงพ่ออีนี่ท่าน เก่งในเรื่องของ ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บนะ แล้วก็เรื่อง โชคลาง เครื่องรางของขลัง นี่คำคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุต่างๆ สวยงาม นี่เป็น ศาลา พระครู อดีตเจ้าวาดวัดสัตหีบรูปที่3 ทำบุญถวายสังฆทาน ออกมาจากวิหาร ประวัติของหลวงพ่ออี๋แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะ โบสถ์รูปอะไรเนี่ย สวยงาม ปิดแบบ จากพิพิธภัณฑ์หลวงพ่ออีแล้วเนี่ย ก็ อยู่ติดกับวิหาร ที่ ประดิษฐานองค์พระประธานนะ ดอกบัวสวยงาม ไปลงไปด้านล่างกัน ตรงนี้ก็มีที่ให้ถวายเทียนด้วย ลอยเทียนประจำวันเกิดด้วยไปดูซิ ลอยเทียนประจำวันเกิด ตามสีเลย ศุกร์สีฟ้า เสาร์สีม่วง ลอยเทียนประจำวันเกิด สวยงาม
เออรอได้เลยวางน้ำเลย
บริเวณวัดก็จะมีร้านขายน้ำ ขายอาหารตามสั่ง ทุกอย่างเลยร้านหน้าก็มีผลไม้ก็มีนะ ร้านน้ำหมูกรอบราคาไม่แพง 50-60 บริเวณหน้าวัดก็จะมีขายข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมู และร้านของฝากเจ้าเก่าด้วย
ประสูติคุณว่า
ตรงนี้ก็ร้านขายของฝาก อ๋อ เป็นพวก
ใช่
ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งต่างๆนะ บริเวณ
อ๋อไอ้นี่เปิ้ลอยู่ที่ร้านได้ยัง
หน้าวัด หน้าวัดก็จะมี แดงเบเกอรี่ อ๋อ ไอติมเย็น คลินิกก็มีนะ บริเวณหน้าวัด เป็นปั๊บชิ้นเบ้อเร่อเลยเนี่ยมาอุดหนุนได้เลย
อยู่ตรงปาก
ที่สัตหีบ
บอกว่าตรงปากทางไอ้ทาง
ปากทางเข้าวัด สัตหีบนะจ๊ะ สำหรับวัดหลวงพ่ออี ก็จะ
เอามันไม่ได้รวมกัน
มีประมาณนี้นะจ๊ะ เชิญแวะมาเที่ยวกันเลย วัดท่านเก่งในเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญ
สักกาตวาพุทธรัตนังโอสถาโอตมังวรังอิดาเมวะมโนสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสาตุปาทวาสัพเพทุกขาอุปสเมตุ Me sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhunnaratanaṃ.